สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม somshine jaikham การสมัครครับคือเครื่องมือในการสร้างรายได้ของคุณ ลงทุน ยี่สิบ บาทอยากรวยเป็นร้อยล้าน ถามจริงครับ มันเป็นไปได้เหรอ ไม่มีทาง อยากมีเงินล้านครับ สิ่งที่คุณทำก็ต้องมีค่าเทียบเท่ากับสิ่งที่คุณอยากได้ เพราะว่ามันคือกฎแห่งการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม อยากได้ไอโฟนครับ คุณก็ต้องหาเงิน สามหมื่น ไปแลก ถูกไหม บางคนครับไม่มีเงิน ทำไง ก็ไปผ่อน การทำธุรกิจก็เหมือนกัน คือการเอาเงินมาลงทุนเพื่อให้มันงอกเงยเพิ่มขึ้น แต่มันจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณ ว่าจะทำให้มันคืนทุนหรือเปล่า คุณมีเวลาทั้งชีวิตครับ ไม่ใช่สมัครเข้ามาแล้ว ลงเงินนอนอยู่บ้านไม่ทำอะไร แล้วคิดว่าจะรวยเป็นพันล้าน อันนี้ต้องบอกว่าเลิกฝันกลางวันได้แล้วครับ ลองคิดกันดูเล่นๆครับ สมมติว่าใต้บ้านคุณครับมีทองคำหนักพันตันฝังอยู่ ถ้าขุดขึ้นมาแล้วเอาไปขาย รับรองว่ารวยมาก คุณจะใช้เครื่องมืออันไหนครับ หนึ่ง ช้อนไอติม อันนี้ต้องบอกว่าขุดดินหน้าบ้านก็หักแล้วครับ สอง พลั่วอันเล็กต้องขุดสิบปี สาม พลั่วอันกลางต้องขุดสามปี สี่ พลั่วอันใหญ่ ขุดหกเดือน และห้า รถแมคโครครับ ขุดแป๊บเดียวได้เลย คุณจะเลือกอันไหนครับ แน่นอนครับ คนส่วนใหญ่เลือกรถแมคโครถูกไหม แล้วคราวนี้ครับให้มาดูรหัสของคุณว่าเป็นแบบไหน มันก็คือเครื่องมือในการทำเงินของคุณนั่นแหละครับ คราวนี้ครับเรามาดูข้อเสียของการสมัครแบบ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ การสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นแค่ผู้บริโภคครับ รหัสของคุณก็จะเป็นสีเขียว ต้องบอกว่ารายได้ครับเกิดจากการขายของ ก็จะมีกำไรขายปลีกครับอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรครับ บริษัท JOIN&COIN มีสินค้าให้คุณขาย สามหมื่น รายการ ไม่ว่าจะเป็นหมวดการเกษตร ความงาม สุขภาพ ประกัน เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ อุปโภคบริโภค ครบทุกอย่างครับในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอน ยันเข้านอน อยากขายครีม อยากขายอาหารเสริมใช่ไหม บริษัทครับ มีครีมเป็นร้อยแบรนด์ อยู่ที่ว่าคุณจะเอาอะไรไปขาย ถ้าคุณสมัครเข้ามาแบบ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ รหัสก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วสมมติว่าผมสปอนเซอร์คนมาได้ครับ เอามาต่อให้ เขาสมัครเข้ามาแบบ หนึ่ง GD จองสอง คะแนนครับก็จะวิ่งทะลุคุณ คุณก็จะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าคุณเป็นแค่ผู้บริโภคครับ รหัสก็ยังไม่ดักคะแนน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณสมัครเข้ามาแบบ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ ภายในหนึ่งเดือนก็อัปเกรดตัวเองให้กลายเป็น GD สมมุติว่าคุณเป็น GD เรียบร้อยครับ แล้วผมเอาไปต่อให้ หนึ่ง GD จองสอง คุณครับทำอีกข้างหนึ่ง คุณก็จะมีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งครับ รับรายได้ หนึ่งพัน บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับคุณก็ต้องรีบอัปเกรดตัวเองให้กลายเป็น GD เพราะว่า upline ครับ ถ้าเขาต่อตัวเองติดหมดแล้ว เขาก็ต้องเอาไปต่อให้กับ downline ครับ เพราะว่านี่มันคือธุรกิจที่ต้องช่วยเหลือกัน ถัดมาครับเรามาดูความแตกต่างระหว่างการสมัครแบบ หนึ่ง GD กับ สาม GD เรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนครับ สมัครเข้ามาแบบ หนึ่ง GD สปอนเซอร์คนได้ สี่ คน ทุกคนสมัครแบบเป็น GD เหมือนกันหมด แล้วมาต่อเป็นซ้าย สอง ขวา สอง ครับ คุณก็จะมีรายได้ สองพัน บาทนั่นเอง ฝั่งขวาครับ สมัครเข้ามาแบบ สามGD แล้วสปอนเซอร์คนมาได้ครับ สี่ คนเหมือนกัน ทุกคนเป็น GD มาดูรหัสที่ หนึ่ง ครับ ก็จะมีซ้าย สาม ขวา สาม รับรายได้ สามพัน บาทครับ รหัสที่ สอง ก็จะมีซ้าย หนึ่ง ขวา หนึ่ง หนึ่งพัน รหัสที่ สาม ครับ ซ้าย หนึ่ง ขวา หนึ่ง ก็จะได้ หนึ่งพัน รวมทั้งหมดครับ ก็จะเป็นเงิน ห้าพัน บาทนั่นเอง แล้วคุณลองคิดดูครับว่าถ้ามี เจ็ด รหัส สิบห้า รหัส มันจะมีรายได้มากแค่ไหนครับ ยิ่งคุณมีรหัสเยอะ รายได้คุณครับก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนั่นเอง ถามว่าถ้าวันนี้ครับผมอยากมีเงินเดือนละล้าน แต่ว่าผมสมัครครับแค่หนึ่งรหัสต้องทำกี่ปีครับ ต้องบอกว่ามันช้ามากนะ เต็มที่ครับเดือนหนึ่งครับก็อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นครับมันไม่ตอบโจทย์แน่นอน อย่างน้อยครับผมก็ต้องเป็น สาม รหัส เจ็ด รหัสหรือว่า สิบห้า รหัสครับ